สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกันวันนี้ 27 มิถุนายน 2565 9 โมงเช้าครับ วันจันทร์ สำหรับคลิปนี้ช่องตองพรพรหมก็มาชวนพี่น้องจับตามองครับ ความเคลื่อนไหวด้านการจ่ายเงินช่วยเหลือพิเศษผู้สูงอายุ 6 เดือนนะครับ ตามมติครม.เมื่อ 26 เมษายน 65 ได้มีมติ อนุมัติในหลักการไว้ให้จ่ายเงิน ช่วยเหลือพิเศษผู้สูงอายุเป็นเวลา 6 เดือนก็คือเดือนเมษา 65 ถึงกันยายน 65 เพิ่ม ขึ้นจากเบี้ยยังชีพที่เคยได้รับอยู่ตามปกติ ตามขั้นบันไดของกลุ่มอายุครับ 60 ถึง 69 อาจจะจ่ายช่วยเหลือพิเศษเดือนละ100นะครับ 6 เดือนนะครับ70 ถึง 79 จ่ายช่วยเหลือพิเศษ150 ต่อเดือน 6 เดือน แล้วก็ 80 ถึง 89 จ่ายช่วยเหลือพิเศษ200 บาทต่อเดือนเป็นเวลา 6 เดือนแล้วก็อายุ 90 ปีขึ้นไปจ่ายช่วยเหลือเป็นพิเศษเดือนละ250เป็นเวลา 6 เดือนเมษายนถึงกันยายน 65 ตอนนี้ยังจ่ายไม่ได้นะครับ จากการติดตามข่าวตามเพจต่างๆของรัฐนะครับโดยเฉพาะเพจไทยคู่ฟ้าก็ได้ลงข่าวไปแล้วว่าคาดว่ากรมบัญชีกลางจะจ่าย ย้อนหลัง4 เดือนได้ก่อนก็คือของเดือนส่วนที่เพิ่มของเดือนเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้จะจ่ายย้อนหลัง4 เดือนได้ แต่ว่าก่อนที่จะจ่ายย้อนหลัง4 เดือนได้นั้นยังจะต้องมีการเสนอเรื่องเข้าที่ประชุมครม.เพื่อให้ครม.อนุมัติงบกลางของปีงบประมาณ65 8,300 กว่าล้านก่อนนะครับอนุมัติงบกลางเสร็จแล้วก็อนุมัติหลักเกณฑ์วิธีการแนวทางการจ่ายเงิน โครงการนี้ด้วยนะครับเมื่อครม.อนุมัติโครงการเสร็จแล้วอนุมัติงบประมาณอนุมัติหลักเกณฑ์วิธีการจ่ายเงินเสร็จแล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงจะดำเนินการต่อเนื่องหลังจากนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการจ่ายเงินช่วยเหลือพิเศษผู้สูงอายุนี้น่าจะประกาศวันจ่ายเงินออกมาแล้วก็จ่ายเงินตามวันเดือนปีที่ประกาศต่อไป ซึ่ง จากเพจของรัฐบาลนะครับเพจไทยคู่ฟ้าก็เขาก็บอกว่าคาด โดยกรมบัญชีกลางคาดว่าจะจ่ายได้ตัวเบิก4 เดือนย้อนหลังก่อนในเดือนกรกฎานี่แหละเสร็จแล้ว อีก2 เดือนที่เหลือก็คือของเดือนสิงหาคมของเดือนกันยาจะจ่ายในรอบต่อๆไปนะครับ ในรอบเดือนต่อๆไปแต่ว่าการจ่ายเงินตัวนี้นะครับจับตามองก่อนที่จะจ่ายได้ ในช่วงกรกฎาคมจะต้องมีการเสนอครม.ก่อนอนุมัติงบกลาง จับตามองวันที่28เข้าหรือไม่เข้าครม.ครับ ถ้าเข้า28มิถุนายนเข้าที่ประชุมครม.เรื่องนี้เรื่องอนุมัติงบกลาง 8,000 กว่าล้านนี่ ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ที่จะได้ในช่วงกรกฎาคมแต่ถ้า28มิถุนายนยังไม่เข้าครม.ไปเข้าช้ากว่านั้น ก็ยังมีโอกาสเป็นไปได้อยู่แต่อาจจะไม่กลางเดือนกรกฎาคมอาจจะเป็นไปปลายเดือนกรกฎาคมแต่ถ้าเสนอช้าเข้าที่ประชุมช้า ก็ไม่แน่ว่าจะจ่ายได้ในเดือนกรกฎาคมนะครับติดตามข่าวกันต่อไปนะครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการดำเนินงานอยู่ยังไม่ได้ประกาศออกมาจากภาครัฐอย่างเป็นทางการว่าระบุวันเดือนปีที่จะโอนวันไหนมีแต่การคาดการณ์เพราะว่าเขามีการดำเนินการไปด้วยแล้วก็มีการคาดการณ์ไปด้วยนะครับเราก็มาเล่าสู่กันฟังว่าจับตามอง มันจะเป็นไปตามที่มีการคาดการณ์ไว้ว่าจะจ่าย ในช่วงเดือนกรกฎาคมตกเบิก4เดือนนี่มันก็ต้องเข้าที่ประชุมครม.นี่แหละ28 มิถุนายนนี่แหละ นะครับติดตามดูไปเป็นสัปดาห์สัปดาห์ไปที่มีการประชุมครม.ครับ ก็หวังว่า ตามที่เพจของรัฐนะครับได้ ขึ้นข่าวก็อยากจะให้เป็นตามนั้นพี่น้องประชาชนรอมานานพอสมควรนะครับเอาละครับจับตามองการประชุมครม.ครั้งต่อไปครับ28 มิถุนายน งบกลางอนุมัติ เข้าหรือไม่เข้าครับ แล้วก็อนุมัติหลักเกณฑ์การจ่ายเข้าหรือไม่เข้าที่ประชุมครม.ติดตามครับตัวนี้แหละจะเป็นตัวตัดสินว่าเราจะได้ไวหรือได้ช้าครับในการ ช่วยเหลือพิเศษของรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ